สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวร้านคาเฟ่นะฮะชื่อว่าร้านเคฟนะครับ ที่เข้า มาขึ้นดอยแม่สลองอ่ะนะครับ แล้วก็เลยจาก ไร่ชาฉุยฟงมานะครับ แล้วมาดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปรอยๆแล้วนะครับ โอเค ไม่ให้เสียเวลาเราไปดูบรรยากาศร้านกันครับ นี่คือบรรยากาศนะครับร้านคาเฟ่เคฟนะครับ ก็ คุณหนึ่งก็เคยผ่านมาหลายรอบแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีโอกาสได้มา เที่ยวตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ตอนฝนตกนะครับปรอยๆ นะครับ บรรยากาศสวยนะฮะ อยากมาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ได้มานะครับ นี่ฮะโอ้โหดูมุม โอ้โหวิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ Cave Restaurant นะครับ นี่ฮะโอ้ยมีบ้านพักด้วยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ โหดูทุกคน มุมที่เรานั่งครับ ได้เห็น บรรยากาศกลางทุ่งนาแล้วก็วิว อ่าบนดอยนะครับ โอ้ปลาขาม นี่ฮะ นี่บรรยากาศร้านนะครับ โอ้โหสวย นะครับ นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่ามีมุมสวยๆสวยๆน่านั่ง ถ่ายบรรยากาศหรือเปล่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะนี่คือเป็นห้องน้ำ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านนั่ง นะครับ ส่วนด้านในนะคาเฟ่ ในมุมนู้นอีกนะครับ โอเคเราเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ อืม โอ้โห นี่ อ่าบรรยากาศข้างใน เคฟและสลอง อืม อ๋อมีหลายมุมนะเนี่ย อืม เดินทุกมุมครับทุกคน ตอนนี้ฝนปรอยๆนะจริงๆอยากนั่งตรงมุมนู้นนะครับ แต่เอิญฝนตกปรอยๆเราก็ หาว่านั่งตรงนี้แล้วกัน มุมห้องนี้บ้าง อืม
นี่ก็ได้นะ
อืม อือหือ
สวัสดีค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ มีเมนู
จะมีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ จะมีมะพร้าวน้ำส้มคั้น
อืม
แล้วก็ น้ำแตงโมค่ะ
อืม
อย่างนี้ไง
ตัวนี้จะเป็นห้องไวน์ เขาว่าเป็นห้องไวน์นะครับ
หรือจะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กมันก็อร่อยนะคะ
อ๋อ ห้องไวน์ทุกคน นะเดี๋ยวผมเปิดมุมกว้างๆหน่อย นะมีไวน์ ให้เราเลือกซื้อได้นะทุกคน มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหหลากหลายอย่าง ไม่รู้ไม่เคยแกะไม่เคยทานเลยฮะ ข้าวฝาก็มีอย่างไม่เหมือนกันนะ ดูราคาก่อน ทุกคนดูนี่ โอ้โห ราคาครับ หนึ่งพันเก้า ห้าพัน หมื่นสอง
เอา
โอ้โห ไม่เคยทานครับ อืม
แก้วนะคะ
ใครมีโอกาสอยากดื่มก็มาจิบบรรยากาศนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมุมนี้บ้างนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เหมือน อ่า ได้ใกล้สัมผัส กลางทุ่งนามากๆเลยนะครับ มุมนี้ นะครับ นั่งได้ได้ มีห้องน้ำด้วยเนี่ย นี่ครับ มุมนี้สวยครับ นี่ครับ ถ้านั่งนะครับ สวยมากมาก บรรยากาศดีมากทุกคนนะครับ เป็นร้านที่คาเฟ่ที่ผมว่าเป็นธรรมชาติดีนะ ได้หลายมุมด้วยนะครับ มุมกลางทุ่งนาและมุมวิวดอยนะครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ทุกคนดู มัน ผมว่ามันนั่งได้สบายสบายดีอะนะครับ นั่งหันหน้าไปทางนี้อะ อย่างเงี้ย เออผมว่า ผมว่าโอเคเลยอะนะครับ โอเคมาก แล้วก็มีมุมนี้ด้วยทุกคน นะ ผมว่าบรรยากาศดีอะ มุมนู้นด้วย เห็นไหม โอเคนะครับ ใครที่ว่างแวะจะขึ้นดอยแม่สลองก็แวะมาร้านคาเฟ่ตรงนี้ได้นะ ร้านชื่อว่าร้านเคฟนะครับ ก็ ขับมาจากปากทาง ป่าซางแม่จันนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ถึงอยู่ริมถนนเลยนะครับ ไม่ไกลครับแค่นี้อ่ะ อย่าลืมมากันนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ